เลยนะครับ เอาคำถามเลยนะครับพี่น้องมานี่ คำถามง่ายๆเนาะพี่วุฒิ อ่า นี่ ถามว่า ถามยังไงครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับ อ่ะตอบ ผมไม่ได้โดนครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่ หนึ่งบวกหนึ่ง ก็เท่ากับสอง คำถาม ง่ายโพด หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง มา ไปสองดอกมาเนี่ย คืนเราเนี่ยอืม สอง ถามมาเลยมาเนี่ยโอ้ย คือตอบได้ปะ บวกหนึ่งเท่ากับสอง โอ้ย เอ๋คืนแล้วมือเนี่ย บุด เอา อ่า เอา ข้อที่สองตอบว่าได้หรอกจ้าไอ้วุฒิ สองบวกสองเป็นเอ้ย เท่ากับสองสองบวกสองเป็นเท่าไหร่ เอา คำถามยังยากว่ามีบ่ สองบวกสองเท่ากับสี่ คำถามยังยากก็บอกมาถามเนาะ มา สี่ดอก กับสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อ สี่ดอก โอ้มันนี่เราใส่หมวกมา เราบ่ถืออีหลีวะ บ่ถือตีเลย วะ สองบวกสองเท่ากับสี่เนาะ ถูก รอบนี้แล้วเจ้า เอาสี่บวกสี่เป็นเท่าไหร่ ฮะ สี่บวกสี่เป็นเท่าไหร่ โอ้คำถามหน่อยมาถามแท้ สี่บวกสี่ก็เป็นแปด บ่แม่น ผิดแล้วเจ้ารอบนี้ สี่บวกสี่ เป็นคนน้อยเป็นคนน้อย สี่บวกสี่ มาเจ้า สี่บวกสี่ เป็นคนน้อย มา สองดอกเจ้า ตอบผิด หนึ่ง สอง บวกสี่เป็นคนน้อยบ่ติ มันมันแปดบ่ วางสั่น ทางใดอีก